ครับ มีชื่อเด็กชายณัฐภูมิ แดงทุ่งครับ ชื่อเล่นว่าน้องวินครับ
วันนี้น้องวินจะมาทดลองอะไรครับ
บูเขา
ลาวาอะไรครับ
ลาว
ลาวาแลมป์
าแลม
มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
มีน้ำเปล่า
ครับ เม็ดอะไรครับ
เม็ดฟู่
ชูเม็ดฟู่ขึ้นให้ดูหน่อยครับ
ครับ
โอเคแล้วอะไรอีกครับ ขวด
ขวดเปล่า
แล้ว
น้ำส้ม
สีอะไรครับ
สีผสมอาหาร
แล้วน้ำอะไรครับ
น้ำมัน
ครับ ขั้นตอนแรกน้องวินต้องเทน้ำลงไปในแก้วครับเปิดฝาขวดน้ำครับ
เท ตรงไปเร็ว
ครับข้างล่างครับ พอครับ ขั้นตอนที่สอง
ใส่
ใส่น้ำมันลงไปก่อนครับ
น้ำมัน ขึ้น
เทลงไปเลยครับเดี๋ยวแม่บอกครับ
เอา
อีกครับ อีกครับ เทไปอีกครับ
มันจะลง
อีกครับ อีกนิดนึง โอเคพอปิดฝาครับ น้องวินดูสิครับน้ำกับน้ำมันมันปนกันหรือยัง
ปนแล้วครับมันมีฟองขึ้นอยู่เรื่อยๆ
น้องวินตักสีผสมอาหารเทลงไป1ช้อน ดูสีผสมอาหารลงไปข้างล่างหรือยังครับ
ลงแล้วครับ
ใส่เพิ่มลงไป1ช้อน
มันเป็นแบบ
สีผสมอาหารลงไปข้างล่างหมดหรือยังครับ
ยังครับนี่
ยังลอยอยู่เดี๋ยวรอให้มันลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง
ลงแล้วเริ่มลงแล้วครับ
น้องวินใช้กรรไกรตัดเม็ดฟู่ ตัดถุงเม็ดฟู่ครับ
กรรไกรนี่
การใช้กรรไกรต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ระวังมือนะครับ น้องวินเอาเม็ดฟู่ใส่ลงไปน้องวินดูนะครับ ดูปฏิกิริยาดูซิมันทำอะไรอยู่ครับ
มันฟูขึ้น
มันทำอะไรครับมันทำอะไรครับ
มันฟูขึ้น
มันทำอะไรครับมัน
เหมือนมันมีฟอง
เป็นลาวาขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ครับ
ดูสิครับดูสิครับน้องวินดูใกล้ๆสิครับ
มันจะพุ่งขึ้นไหมเนี่ย
อุ้ยดูที่มันทำอะไรครับดูที่ครับ
แม่เนี่ยมันย่อยเลย
ดูสิครับ
มันย่อยกันเลย